มาเบิ่งน้องดาว สบายดี สบายดีแน่น้องดาวเฮา น้องดาวเพิ่นช่วยข้าวแล้วเกียมออกไปตลาดแล้วพี่น้อง จักหน่อยแม่น้องน้ำก็สิได้ไปส่งเพิ่นอยู่ตลาด
เออไปซุ่มเอาเนาะไปก้านแล้ว
ไปกลางคืนปลาเค็งเห็นแล้วมัน
อ่าพี่ทีมงานกำลังปรึกษา
ปีปั๊บปีปั๊บมันมันยาก
อี พี ต่อไป
ได้ได้ปลาเค็งน้อยแล้ว
ทางกองใส่เพิ่นว่าสิพาไปอั่นไปใส่เหยื่อลอยว่ะ
ได้
ใส่เบ็ดโอ้ปรากฏเนาะ
ตัวเป็นกล่องเอ้ยซื้อมาเมื่อวานในจากไอ้ลง
ปรากฏกินได้ยามนี่เนาะ
มันมีปลาขาวบ่ ปลาปลา
บ่มีบ่มีอยู่อยู่นากายบ่มีปลาขาว
ข้าวบ่มีปลาเครื่องบ่มี
แล้วก็เมียนเพื่อนแล้วก็เห็น
มีแต่ปลาเคิง
เรื่องน้ำเนาะโอเค
บ้านคอยนี่เอาเหยื่อเอาเหยื่อ
แม่เบิ่ง
ปลากด
ปลาขาวเอาปลาดุกเนาะเหยื่อ
อะไรปลา
ต้อง
ปลาดุก
อืม
ฉันบ่ต้องแถวบ้าน
ไปเบิ่งเห็ดพวก
นี่แหละ ป่าตอนพระเจ้าลงเนาะ
นี่สร้างทาสีเฮาก็มาละ
มาเอางานมาเอาผลงานมาใช้
มาเอา
มาทาสีแล้วก็แล้ว
เออถือว่าคันบ่มีเพิ่นก็บ่แล้วนะคันสิเว้าแนวหนึงอ่ะตอนนี้กำลังจอดลูกคลิ้งเออยังอีกลูกหนึงบ่ตำ
แม่น
หรือว่าถ้าใส่ตำหลังบ่หรือจอดเลย
ก็ตามหลังก็ได้
ตามหลังซะเนาะ
อืมก็ต้องไปตามหลังตอนเอาขึ้นแล้ว
อืมๆอย่ายันมันห่างมันเหินส่ำใดนะเฮาจังได้ปรับ ตอนนี้ก็ติดล้อ ติดล้อรถไฟ
เงินติดล้อ
เงินติดล้อบ่แม่นสีสวัสดิ์ได้เงินติดล้อนะโฆษณาให้เพิ่นอีก
เอาพอแค่ว่าจะไม่ติดล้อหรอกตอนนี้ว่าต้องกัน
บ่ต้องติดหนี้
ติดคือกันรถแทรกเตอร์แถมซีสีสวัสดิ์
ยังใช้บริการของศรีสวัสดิ์บ่
มาแล้วแถมซีเอารถแทรกเตอร์ไปเขา
อืม
แต่ว่าแม่นผมเอาไปเขาดอกบ่อยู่เฮียนหลายจน จนคนหวังดีเอาไปเขาให้ตอบคอไปเขาให้
ยันยันลูกชายบ่มีนี่
อืมอย่างพ่อมันนี่เลย
เจ้าต้องขอบคุณเพิ่นได้ฮะ
เนี่ยพอทรงเฮียนแล้วก็เป็นหนีหนีต่อ
มาบาดนี้พี่น้อง ลงสีลงสี ขั้นตอนลงสีใส สีทาสร้าง มา <laughs> โอ้มามารับผลงานเต็มๆเลยนะหาได้ ลองดูดิ ลองดูเซ
อันมีแนว นอนคนก่อน
คนบ่ อันนี้สีหยังก่อเพิ่นเอิ้น
สีดำด้าน
ดำด้าน
นี่คือคน
อ๋อ ผู้ใดคือคน
<laughs>
<laughs> ผู้คนนะบ่คือคน
เพราะว่าที่จริงบ่อยากใส่ทินเนอร์ย้อนหยังหนึ่งเขาต้องการความความหนา
ความหนาเนาะเข้มข้น
เออแต่ว่าที่จริงมันต้องทาสองเทื่อละแต่เขาสิทาสองเทื่ออยู่แต่เขาสิทาแบบ บ่ใส่ทินเนอร์ไปก่อนรอบแรกแล้วก็เทื่อที่สองอาจจะใส่ทินเนอร์เพื่อให้มันเงาอีกทีนึง
อืม แต่ดำด้านนี่มันเงามันบ่
มันบ่เงาดำด้านแต่ว่าเขาสิรองพื้นด้วย จะรองพื้นให้หนา
อ่า ลองดูซิ แล้วสีจะทาสร้างหรือเปล่า
เขาจะลองให้มันหนาแล้ว
เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเลย
แต่ที่จริงนี่ แต่ว่าที่มันเจียอยู่นี่เอาเอาไว้
อืม
ถ้ามันย่อยแรกๆมันสิย่อยจังซี่ละ
โอ้ แป๊บเดียวเนาะ
แรกมันสิย่อยเด้อจำมันสิย่อยอย่างหนึงเขาใส่ จุ่มหลายเด้
อืม อืม
อันที่จริงนี่บ่อยากให้ท่าตรงนี้ก่อนย้อนหยัง อยากให้ไปเอาไอ้แนวมาหนุนให้มันสูง เพราะว่าเวลานี่เวลาท่าจังซี่นี่เห็นเนาะ
อืม
กันไปเอาแป้งนะ
เพื่อสิแล้ว
ลืมนี่
แม่นโอ
เอาให้มันสูงกว่านี้ก่อนมาเตียง
้ เออ
บ่ได้ทำนี่บ่ได้ เอา ทำนี่บ่ได้เลย
โอ้เสร็จ
นี่บ่ต้อง
เสร็จเร็วอยู่
อืมเข้าใจว่าแบบว่าท่าสองเทือไหมเทือแรกถ้าท่ารองพื้นนะเนาะ
อ่า
อืมท่ารองพื้นอีกรอบนึงจะกลับมากิ่งให้มันสีมันแข็ง
อืม
แต่เข้าไปท่าหนาเทือเดียวน่ะ แต่เข้าไปท่าหนาน่ะสีจะบ่แห้ง
มัน มันบ่แห้งเฮ็ดได โอ้กินเบียร์มันเป็นร่างก็บ่แห้งโพดบ่
บ่บ่สีจะบ่แห้งการท่าสีหนาคนเฮาจะเข้าใจผิดว่า จุ่มสีหนาๆแล้วก็ท่า บ่แม่นข้อดี สี สีมันหนาหนานอกแห้งนอกแต่ข้างในบ่แห้ง
อืมแล้วมันจะโพงตี้นะ
มันสีถลอกไปนะจ๊ะ
อืม
มันนี่ก็เลยให้ท่าบางๆไปก่อนนะดอกแรกท่าบางๆแต่ว่าที่จริงว่าอยากท่าอย่างนั้นนี่ให้ท่าข้างในก่อนเพราะท่ายากมันท่ายากอย่างนั้นนี่ ตั้งขึ้น
อืมมันเฮาทะตั้งขึ้นเด้
อืม อ่าตั้งขึ้น
หรือว่าเอาไปตั้งขึ้นก่อนจังท่าไปหยังวะ
นี่ตั้งขึ้นเอาพิงกันหาแนวมาพิงหรือสี มาพิงใส่นี้หรือว่าไปพิงใส่กำแพง
อ่าจับบ่ได้เลย
สองอย่าง ไปพิงใส่กำแพง
อืม เดี๋ยวเฮาเอาอันนี้ไปนั้นก่อนบ่ไปลองมันก่อนไปหยัง
ร่องมันสีลมแล้ว
บ่มีแนว
บ่เอาเอานี่ไปใส่นั้นลองเบิ่งก่อน
เอา
บ่ได้ปะ
ก็ได้เพราะว่าข่อยอยากมันล่ม อย่างนั้นข่อยก็สิเฮ็ดเส้น
มีแนวล็อก
คือ
อ๋อเฮ็ดเส้นไปเลย ค้ำไปเลย
จังใส่ไปเลยบ่ได้เจ้าเพื่อ
อ่าโอเคโอเคโอเคเอาจัดไป
แน่นอนตอนกิ่งมันเร็วเนาะมัน
เออ
แล้ว
จัดไปจัดไป
แต่ว่าหาวิธีตั้ง
มางานงานสี งานสีของเรา เริ่มงานสีแล้วพี่น้องก้าวเข้าสู่งานสีนี่สียังก็ดำด้านเนาะดำด้านบ่ต้องก็สิไปจอดคันทางนั้นพี่กองใส่จวดทางนี้
เอาอันนี้มันเฮ็ดโต๊ะ
สุดยอด
นี่ละบ้านคอยบ้านคอยขุดหลุมเนี่ยเดือนเก่าเดือนเดือนเดือนสิบเดือนเดือนสิบเข้าเดือนสิบเอ็ดไหม
ทาสีแล้วก็
ขุดให้ปลาไหล
มื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องจังสิเป็นงานประดับประดา ประดับอืมโต๊ะอยู่เทิงเลยลุงโต๊ะอยู่เทิงก็มีโต๊ะอันโต๊ะก่อไก่เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยงานเราใกล้ละใกล้แล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วนี่สุดยอดแล้วจ้าอ่ะจังไดก็รอเบิ่งฮอดผลสำเร็จพี่น้องเอ้ยยันต่ออีกมื้ออื่นมื้อนี้นี่ได้ซ้ำนี้ละมื้ออื่นมื้ออื่นพอละเป็นมื้อประกอบไปมาเบิ่งทางนี้พอตอมเพิ่นจัดการ
บ่มีดิ่งไหม
ฮะ
อันเบิ่งเบิ่งมันเอียงบ่เอียงใส่
นี่นี่เอามันมันเอียงตัวนี้บ่เอาเอาตัวนี้เอาลงมาจับซะนี่อ่าซับปาดเข้าบ่นี่อืมเห็นไหมประมาณนี้
สูง
แต่แต่แต่มันสูงโหลดต่อออกบ่
ครับ
คันว่าอันนี้มันมันหูอันอันนี้แห้งเลยนี่เพราะว่ามันมันห่างจากอันตัวนี้เด้เห็นนะพื้นมันนี่ต่อออกข้างพี่เหลือมันพอดีบ่สำนะต่ออีกประประมาณจากเส้นนี่ลองมึงเนาะ
บ่ต้องโตบ่
ฮะ
อันเจาะเข้าไป
เจาะเข้าไปเอาแม่น งานเสาค้ำพี่น้องเลย เตรียมแล้วเตรียมติดตั้งละมาพี่น้อง รอบค่ำเอวทาสี สีทาสร้างสีทาสร้างหรือสร้างทาสียังบ่ฮู้เลย น่าจะน่าจะเป็น น่าจะทาน้ำกันนี่แหละเนาะ อันนี้เราเลือกสีดำด้าน เป็นว่าบอกตามเพิ่นว่าสีดำด้าน ซึ่งเป็นสีที่เอ่ออยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นสีนิยม นิยมสีดำด้าน ในการนั้นทาประตูนะ ส่วนบ่ต้อมเพิ่นก็พูดกำลังไปจัดอันนั้น ไปเฮ็ดเสาค้ำพี่น้อง เอากับงานของเราทาสีเนาะสองไอ้น้องเขาก็ทาสี รองพื้นยังอีกรอบหนึ่งเลยนี่
รอบที่สองเนี่ยมื้ออื่นพู้นแหละ
เออมื้ออื่นมื้ออื่นจังเอาไปทาเว้าง่ายก็บ่ง่ายเด้อเนาะ
อืม
มันเป็นร่องน้อยน่ะมันจะเลื่อนไหม
เป็นบ้ามันพอดีเนาะตัวเนาะ
เป็นบ้าแล้วไอ้ท่านนี้ก็
กลายเป็นเท่าเขาจะใส่แล้วกัน
เป็นหยังอันนี้
เอาเอาคือบ่ติด
ลิง
ดิ่ง
เอาคือบ่ติด
อันนี้มันหมดเลยเด้ฮะ
เอาเอามันตัดบ่กูได้ไปหมอดไปเกิดตัดบ่เบิ่งให้แน่
เดี๋ยวได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันบุดขึ้นบุดลงหั่นน่ะ
มี
มันมันบุดขึ้นบุดลง
วิธีเฮ็ดให้มันเที่ยงนะ
มันบ่แม่น ไอ้นี่นะไฟดับไฟดับเบิ่งไฟแน่
อ๋อ บ่ดับนะ
อีมันบ่ติดอ๋อว้าย
ติดบ่
เอ้า
มันหลมบ่ฮึ
ฮะโอ้หลักได้ไหมบ่นี่
<laughs>
เพิ่งซื้อมาพันสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไฟก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเบิ่งไฟก่อนเด้อ
เอ้าคือดับ
มันไฟรุดบ่
พุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่นหลวม
เออ
พุ่นพุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น
เบิ่งหน่อยลุง
อยู่พุ่นอยู่พุ่น
เดี๋ยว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 สร้างเที่ยงอยู่บ่
อ๋อจอดก่อนก็ได้นะ
เอาคือบ่ติดเอา
เอาแตะใส่ตัวไม้ดู
โอ้ดับอีกแล้ว
<laughs>
ปลักหลวม
โอ้
ยกยกดีๆนะปลักหลวม
ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเฮ็ดเซ
เอาเอาเอาไปเสียบเสียบในเฮียนเลยเดี๋ยวบ่ให้เพิ่นเสียบในเฮียนเลยเดี๋ยวบ่
ได้ได้ไปเฮ็ดเซไหมเซไหมอีกดู
ให้เพิ่นเสียบให้ไหมนะสายยาวอยู่
ไม่ยังอันนี้
ลิง
ดิ่ง
น้ำเที่ยงอะนะ
น้ำเที่ยงโอ้ <laughs> เอามักเบ็ดใส่กับอันอีสานขนมปิโป้โอ้ยไม่ไผเป็นผู้คิด
อ๋อเคยเห็น
<laughs>
แบบสมัยปฐมบูฮานนะแบบนี้เขาเจ้ามักเฮ็ดแบบนี้
บ่มีดอกเขาเอาแนวอื่นปฐมบูฮานน่ะ
บ่เอาแนวอื่นแต่ว่าเขาเจ้าเอาเชือกมัดในกระปูเฮ็ดนี้
ถ่ายรูปให้น้ำหน่อย
เออ
เฮาเราเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เฮาเนาะเฮาเฮาบ่อยากเอามือจับเด้
เออ
ถ่ายรูปน้ำบ่าวเตียงถ่ายรูปน้ำ
เออ ได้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 
เฮาเฮ็ดจับแบบนี้เฮา
สร้างไหนสะพายนี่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 กลางนี่ละ
ถ้าเฮามาแน่นี่ปั๊บแล้วก็ปั๊บเลยแหละ
มันมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือว่าอยากบิดว่ะเฮ้ยมันบิดบ่
ยัง
บิดบ่
อ่า
เออ
เดี๋ยวให้ให้ให้มันเที่ยงเที่ยงได้ให้มันเที่ยงเที่ยงได้น้ำเที่ยงหลายแล้ว <laughs>
เบียร์หลายบ่นะ
โอ้ดิ่งเนาะนี่เนาะถ้าเจ้าเอาหมักเบ็ดนี่เนาะไปใส่กบก็ได้ใส่ปลาก็ได้โอ้ <laughs> โอ้ทีมงานเรา
โอ้
ทีมงานน้ำเที่ยง
เอา น้ำเที่ยงกันมันสิเริ่มบ่เที่ยงหรอ
<laughs> โอ้ตะเวนก็กำลังจะตกดินพี่น้องเลยกองเสียก็หลายเออ
ที่มันมันมีตะเวตรงนี้เนาะ
จัดไปงานนี่จัดไปหนุ่มไทยเรา
เอาอย่างนี้นะเอาเอาไปไป
บ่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 เอาแจก็ได้
เอาบ่เจ๊บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ถ้าเจ้าให้มันเที่ยงเที่ยงเลย <laughs> เอาน้ำเที่ยงเขาหลายแล้วให้มันเที่ยงเลย
โอ้มันบ่อยากเที่ยงเลยนี่
<laughs> บ่อยากเถียงเลย
บายแล้ว เอาเบอร์ยาสันไหม
แต่พ่อมันจะโคตรนะเบิ่งน้ำ
เออ เอาจังไหนนี่ เอาเห็นงานเนาะเห็นงาน
อ่าใกล้จะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะเลิกละ จัดไปหนุ่มไทยเรา คนดังคนดังจากสุรินทร์มาเฮ็ดประตูให้บ่แม่นธรรมดาเดะ
ตอนนี้ลาพักครับเดี๋ยวจะกลับไปเฮ็ดเวียกแล้ว กลับไปเรื่อยแล้วก็แง่วเลยแล้ว
ร้าน คนคนนี้คือล้านวิวนะล้านวิวนะหนึ่งล้านวิวนะ
ล้านหัวก็มีแล้วตอนนี้
ล้านหัวหัวกับล้าน
ยอดวิวกับล้านวิวคือกัน
<laughs> บอ จังไหนก็เมียเมียบอกให้ไปเฮ็ดหยังก็ไปรับจ้างบวชบ่
อืมให้ไปรับจ้างบ่อน้ำไปเด้อครับ
<laughs> ได้ได้วันละ
โอ้มือละพันเนาะ
มือละพัน
โอ้ยบ่มือละพันดอกมือละ ขันต่ำนะขันต่ำมือละเจ็ดร้อย
<laughs> ขั้น ขั้นต่ำ รับรับงานบวชหน้าไฟ วันละเจ็ดร้อย
บ่แมนบ่แมนว่าว่าซ่องซ่อง
อ๋อได้ซองได้ซอง
ซ่องแต่ว่าขันจบงานอีนี้นี่ผ่าไหมได้ตั้งสี่ผืนเนาะ
อืมผืนละห้าร้อย
บอกแอนผืนละห้าร้อยสี่ผืนก็เท่าไดแล้ว
<laughs>
เมียบอกว่า บวชไปได้เด้อบวชบ่คึกแห่งดีว่าซั่น
บ่เป็นบ่นั่น เอฟ ซี ละท่าเบิ่งลูกอยู่
ยกจังสี่ก็ได้ล่มไว้ก่อน
เดี๋ยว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 เอาคนเข้ามาก่อนแล้วก็ล้ม
ข้าง ขออนุญาตเจ้าบ่ถนัด
ไปพี่น้องเดี๋ยวเรา จะเอาออกออกไปเอาเอาประตูออกไป
เอาจังสี่
อันนี้หรือเปล่าโอ้โอ้
โอ้ข่อยขึ้นไปอยู่ฟังหนักผู้เดียวอ่ะ
เออเจ้ามาอยู่พี่ไหม
มามามาไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยนี่
ไปเลยพอกระเทินมันสิเสียจังหวะ
เออเอาไปไปอย่าไปลูกพี่มาอยู่พี่ ทั้งหัวไปว่าให้ให้ผู้เดียวอยู่ เออใครเนี่ยเราอยู่คนเดียว
ไอ้ที่ล็อกไก่มีอารมณ์นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อนเอาเตียงหมุนมาข้างพี่หมุนมาข้างพี่ มุมมุมเอาเตียงแนนมามุมมันมามุมมัน เดี๋ยวโอ้ยก่อนโอ้ยก่อน เอาหลบลุก เดี๋ยวนะเอาเตียงเขาพี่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 เออ เอาเอาหลบเลย ตั้งขึ้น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  ตั้งขึ้นโอ้คือบิดแห้งแถววะตั้งพี่
บิด
โอ้เอาลงหลอกบ่ลงหลอกบ่
เดี๋ยวเอาเอาเอาไปก่อนจังว่ากัน
โอ้มันสิบ่ตัดเลยนี่ตายแล้ว
ฮะว่าคันมันแงนออกใครอยู่
โอ้ตำ
ฮะ
ตำบ่เพราะว่าข่อยแทกจะได้วะ
ต่ำก็
ไม่บ่ไม่บ่เป็นหยังลงก่อนเนาะนะบ่ได้ฟันมาตรฐานปานใดโอเคเดี๋ยวเอาเสือกผูกหาหาเสือกมาผูกไว้เนาะเดี๋ยวได้แล้วโอ้ขอโทษครับมาเปลี่ยนขอบกัน
นี่ขึ้นก็บ่ได้วะต้องเลยย้ายหูนั่นเลย
บ่บ่นี่ยับตัวนี้ขึ้นได้ได้นี่หรือว่าเตียงอันไหนให้นะเดี๋ยวปักให้นะ
เนาะ
เดี๋ยวปักให้ก่อนตั้งแต่จอดไม่ว่าจอดตั้งแต่จอดไม่แม่เสียบเลยเสียบเลย
งานถนัดคืองานแก้
บ่คันบ่ซันแล้วบ่ต้องอันนั้น
บ่บ่อัน ตัดจัดไม่เลยอันนั้นบ่สิแทกซื่อ
นี่ นะตอนนี้ก็ได้บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องนี่เอาขึ้นเลยบ่ได้บ่
ๆตัวนี้ขึ้น
ต่อเอาบ่ได้บ่
ต่อเท่านี้
บ่ตัวนี้เอาขึ้นเอาขึ้นแล้วก็เจาะไหมเจาะเข้าไป
อ๋อ
บ่ต้องเอาขึ้น
โอเคงัดเอาขึ้นบ่ได้
ยับขึ้นไหมอ่าตัวนี้เจาะหูไหมเจาะหูไหม
ต้องได้เจาะหูไหมเราเจาะหูไม่อะไรแต่เจาะจับขึ้น
จับข้าวคนเดี๋ยวเอาเสือกมาผูกไว้พอเฮาดันมาปึ๊บตั้งขึ้นได้แม่นบ่เอามาไว้ครึ่งนึงแล้วเอาเสือกผูกเลย
อ่า ยับเข้ามาใกล้ๆอีกลูก
โอ้ข่อยก็ว่าข่อยแทกมาดีแล้วนะ
คอยสิเปลี่ยนสายยาให้เด้องานกัน
งานถนัดที่คืออะไร
งานแก้
งานแก้
บ่ได้เห็นติลุงบ่ต้องถ่ายลงเลย
มีตัวไหนแน่บ่แก้แก้ทุกอย่างเลยเนาะ
แก้ทุกงาน
เอาสรุปปีใดแก้อะไรซะ
โอเคอันนั้นใครเนาะ
ข่อยก็ว่าข่อยเฮ็ดเพื่อสูงไว้เพื่อแล้วนะ
เอาพี่น้องเอ้ยก็เตรียมละเนาะก็งานเฮาก็ยังแก้ต่อไปเนาะก็เตรียมละคือประตูเฮาก็ใกล้จะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทำงานมาสี่วันเนาะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างก็ติดประตูเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับ อี พี นี้พี่น้องบ่าวจะทำกันสิดำเนินรายการมาเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปในการตกแต่ง
เออนอนตกไว้ข้างหลัง
จะได้รู้ว่าอ่าในในต่อไปเนาะประตูเฮาสีสวยงามส่ำใดมีที่เดียวอยู่ในเมืองนากายแน่นอนพี่น้องที่มีรูปลักษณะแบบนี้อ่าถ้าท่านใดที่สนใจว่าอยากเฮ็ดรูปลักษณะแบบนี้เอาไปได้เลยบ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ อี พี นี้มาเฮานี่บ่แต่ข้ามกับสิลำลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าขอขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าบ่เตียงไปเอา
ทดลองทดลองพี่น้องทดลอง
ได้ มาครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งอยู่ในดวงใจ
หนึ่งสองสามไป
ดินแดนที่งาม้วิไล
โอ น้องน้ำ
ไผได้ไปเป็นตาสอน มาเห็นข้างหนึ่ง
เปิด
สุนค่าหนึ่ง
<laughs> เมียนปูนเมียน
มันแสนอ่อนสอน สาวนาฮีใจอายสะท้อน งามงอนลงหักฝากใจ อายขอได้บ่ นวลละออหาบได้บ่นาง ถ้าหากสาวใดยังว่าง